มันไม่ได้ป่ะรอบที่แล้วทำไมถึงไม่ได้วะ กับของอ้อม นี่รอบที่แล้วนี่บอกเลยว่าขี้เกียจขนเรือบวกกับขนยากก็เลยจอดทิ้งเอาไว้เป็นอาทิตย์ <laughs> ดูเรือดิ <laughs> แต่ไม่เป็นไรผมมีโซ่ล็อกไว้อยู่ ใครจะมาขโมยก็ขโมยได้นะครับอยู่ใต้สะพานลอย <laughs> วันนี้ไอโบต้องมาเปล่า
ไม้นะกูได้กลิ่นไอ้โบ้วันนี้พี่น้อง
ขนของกัน บอกว่าวันนี้ทีเด็ดเลยวันนี้ผมเอาอุปกรณ์ใหม่มา <laughs> ของของมันเยอะชิบหายแม่งมีอยู่สองคนนะมันของมันเยอะยังวะโอเคจะยกเรือกัน รู้สึกเหมือนปวดขี้เหรอเพื่อน รู้สึกเหมือนปวดขี้จริง เอาลงเลยเหรอ เออไอแดง ไอแดงทำไมมึงหนักอย่างนี้วะวันนี้ผมมีอาวุธลับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปกับปาบชวบนี่ใบพัดสำหรับเกี่ยวเหยื่อยางเลยมันมีหลายแบบนะมันมีแบบใบเดี่ยวใบคู่แล้วก็ใบเคาะอันนี้เป็นใบคู่นะซื้อมาตั้งสี่อันเลยนะเกี่ยวกับเหยื่อยางก็วิธีการใส่ก็เเอาตะขอใส่กับ split ring ได้เลยครับแล้วก็เกี่ยวเหยื่อยางแล้วก็ตีเขาบอกว่าสองใบพัดมันเหมือนเสียง buzzbait เลยต้องลองต้องลองแต่ผมว่าใบเดียวน่าจะ work กว่านะน่าจะเรียกปลาเลยแหละถ้าเป็น skipping ได้อะอารมณ์แบบ buzzbait skipping ได้ <laughs> ประมาณนั้นเดี๋ยวลองตีแบบเปล่าๆก่อนดิ จะดังเปล่าวะ แต่กูปวดขี้ว่ะเพื่อน ดู เฮ้ย <laughs> buzzbait ไอ้เหี้ย buzzbait เลย ดู นี่ยังไม่ได้เกี่ยวเลยนะเนี่ย เออตีอย่างนี้ก็แดก ไป ถือว่าโอเคเลยนี่แหละเสร็จกูได้ไอโบแต่กูปวดขี้จริงๆ กูกลับมาแล้วกูกลับมาแล้วเว้ยกูกลับมาแล้วท้องอ้อม
กูกลับมาแล้วเว้ย ขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญเอ้ยขวัญมาเด้อ
กูมาแล้ว ดูครับวันนี้ต้องมาครับไอโบแต่มันน้ำมันแรงยังวะวันนี้ขอพิเศษหน่อยละกันสะบั้นหางเดี่ยว สีเขียวครับผมแต่วันนี้ก็สลับแหละสลับแบบว่าไม่ได้ใส่ใบพัดกับใส่ใบพัดนะถ้าไม้ไหนที่แบบต้องการ skipping แบบลึกๆก็จะถอดใบพัดออกเกี่ยวไม่ยากครับตกยากกว่า เขียว ท้องเกล็ด วิบวับวิบวับปลาน่าจะชอบนะ นี่ เรียบร้อยเลย เกี่ยวง่ายจัด ไหนดู action โอ้โห
ตามจริงนะเว้ยบอกให้ใส่แค่ตะกั่วแค่นั้นแหละ
ดู
แบบไม่ต้องใส่หรอก
ดู skipping อ่ะ ผมว่า skipping ได้ไหม อ่ะลองลองดู เรียบร้อยกูเรียบร้อยอ่ะมัน skip ได้แหละแต่ว่ามันไม่ค่อยเนียน มันก็พอได้อยู่นะแต่ถ้าเป็นอุ้ยถ้าเป็นใบเดี่ยวผมว่าน่าจะเฟี้ยวกว่า skipping น่าจะง่ายกว่าอันนี้มันใบคู่อะ น่าก็ได้อยู่อ่ะมันพอได้อ่ะพอได้แบบแตกสองแตกอ่ะแต่ถ้าแปะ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 อย่างนี้ไม่น่าจะได้แบบนี้น่าจะเน้นตีแบบพวกตีเลาะผัก ตีเลาะข้างกำแพงผมว่าน่าจะ work นะไปโก ไปโก ไอโบไอโบวันนี้ไอโบ ไปโก ไปโกไปเลยโก ไปเลยลูก วันนี้แหละกูขอกูขอกูขอ ไม่มีกูจะไปแล้วนะจะไปคลองบางบัวทองแล้วนะ
Five minutes later.
โอเค เปลี่ยนแล้ว ต้อง skipping แล้ว กูมาแล้วเว้ยกูมาแล้วเว้ยซาวมาขอซาวหน่อยดิ เฮีย
ตึงตึง
ซาวมา สัตว์ประหลาดอยู่ในนี้ โอ้เห็นแล้วขนตุ่นลุกเลยว่ะสมขอยืนแล้วกันนะตียากไอ้เหี้ย แต่แม่งไม่มีลูกข้อให้กูตีเลย
ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
มีแต่ปลาสวาย โอ้เฮียปูนนี่ว่ะ อันนี้เป็นปูน
อุ้ย อุ้ยเฮียกัดเฉย อุ้ย อุ้ยเฮียกัดเฉย ไอ้สวาย ถ้าสมมติว่าสวายแม่งเนื้ออร่อยแบบอย่างปลาแซลมอนนะ ศูนย์พันอ่ะ อือหือ โอ้โหเฮีย จะโดน คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ <laughs> ตรงนี้เลยกูจำได้ น้ำลงแบบหวบอ่ะ อันนี้เราก็มาซื้อข้าวเหมือนเดิมนะครับเทศบาลบางม่วงนะ ตอนนี้เรากำลังจะลงเรือกันแต่ว่าเราจะยังยังจะไม่กินข้าวนะ เดี๋ยวเราจะไปข้างหน้าก่อนนะครับไปเช็คหมายด้านหน้า มาแล้วครับโก เฮวิโกบอ
เป็นไงเช้านี้
น้ำลงแต่เช้าเลย
ถึงกับถึงกับมีแผนสองนี่แผนสอง
แผนมหากาพย์
แผนนี้ไม่มีไม่มีพลาดไม่มีพลาดมีแต่อยู่จัดไปเดี๋ยวขอพยายามอีกสักนิดนึงกับไอโบถ้าไม่มีก็นั่นแหละ ค่อยว่ากันอันนี้อยู่ที่ซื้อข้าวอันนี้มันคือตลาดอะไรนะ
บางม่วงบางม่วง
บางม่วง
เออบางม่วง
บางม่วงแล้วก็เดี๋ยวจะวนกลับนะพอดีมาซื้อข้าวเฉยๆแย่หิวข้าววนแล้วก็ไปตามน้ำแล้วก็เปิดมอเตอร์ไกด์ไปเรื่อยๆไม่มีก็ตามนั้นครับ สวายซิ่ง
เรียบร้อยปลาฉีกไปแล้วสะง่องไปแล้วตัวแรก
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ หมายลับแล ที่ไหนก็ไม่รู้ หมายลับแล ที่แน่ๆมันน่ามีเหลือเกินน้ำมันนิ่งเงียบสงบน้ำก็ไม่แรง
อย่าฝืนเลย อะไรว่าสำรวจ
อยู่ดิชนชน
อุ้ย ชช่อนเหรอ
บอกแล้วมันต้องมีอยู่ด้วย ดูดนะจ๊ะ
แต่โดนหาง
ตุ๋ม <laughs> ดีนะ
กัดน่ารักเกินเฮีย
ตึงเลยเฮียตึงเปรี้ย ไม่ได้โดนหาง ต้องตีหลายๆหมาจัดเลย อุ้ย
อุ้ยไอโด ไอโด
อุ้ยอุ้ยไอ้โดไอ้เหี้ยเก้าอี้แตกไอ้สัตว์เก้าอี้กูขาด
ไอโดไอโด
โด ดูเก้าอี้กูดิ ดูเก้าอี้กูดิ อุ้ยอุ้ยบาส ขาด ใช่เหรอ
ไอ้ปามดูมันเรื่องเลย
ใช่เหรอ อยู่บ้างเมื่อกี้
ไม่อยู่ไอ้สัตว์แม่งกระโดดหาง
หายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตั้งหลักก่อนไปตั้งหลักก่อน เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
มันต้องตั้งละกูเองกูเอง กูเองไอ้สัตว์กูบอกแล้วแม่งมีแม่งมีไอ้เหี้ย
ตัวใหญ่ด้วยไอ้ปาล์มไอ้เหี้ยไม่ธรรมดาไอ้นี้
ไม่ธรรมดาเลยอ่ะเลยอ่ะ
เรียบร้อยไม้นี้แหละกูสัมผัสได้ถึงความที่ผาย
เนี่ย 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 ดู ดู ดูดู แม่งติดเนี่ยเหี้ยโอ้ แม่งกูหมุนไม่ได้อะ เก้าอี้ก็พังไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงเก้าอี้มันใช่ไหม้
โอ
กูคันเลยแบบ
อ้าว เละ เละเลย
เรียบร้อยไม้นี้แหละกูสัมผัสได้ถึงความที่ผาย
โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยกูหาตั้งนาน ดูกูดิ กูจะหมุนยังไงเนี่ยแม่งอยู่แล้วกูหมุนไม่ได้อะไอ้เหี้ยกูสับกูสับแล้วแม่งไม่ตึงไงไอ้เหี้ย โอ้ยมึงนี่มึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ปั่นจัด
กูจะบ้า แต่ละมือแต่ละเดกูไอ้สัตว์มันกัดดูชิบเป่งเลยกูหมดคำจะสปีกเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเห็นตอนกัดเดียวก็เท่
โอ้ย เก้าอี้ก็พัง พอเลยสัตว์ ปลาสวายที่กว่ากู กูทาไม่น่าลืม แต่แต่ไม่น่าใหญ่อะประมาณไม่ถึงโลใช่มั้งเกือบโลอะ
ว่าทำไม ทำไมมึงเยอะมันแปลกๆวะเหี้ย
กูไม่ได้เยอะเลยเพื่อนกูจับอย่างเดียว เมื่อกี้อยู่แล้วอะแม่งดิ้นแล้วอะ จะบ้าเลยเฮียกูจะบ้าเลยสัตว์ ที่ตอนแรกช่อนเลยแหละไอ้สัตว์ แม่งแปลงร่างเฉย ช่อนแหละดอกแรกไงก็ช่อน
อันติเมตชะโด
แล้วพอแม่งกดอันติเมตพึ่ม โดโด เฮียดอกไหนก็ได้เนี่ยจังหวะเนี้ย ดูนี่ดิ ดูดูนี่ดิ
เอาเลยไหม ชิบ เจี๊ยบ อุ้ย
โอ้โหแต่มึงตกใจอะไรอ่ะ
ไม่ไม่แค่กูจะกระลุกกระท่าวัดเนี่ย
บายแล้วมั้งทีเดียว เงียบกริบ ตัวใหญ่นี้ไม่พลาดนะ นี่ตัวเปียก นี่ไอ้เปียก ที่มีแต่ต่อข้างใต้เนี่ย <laughs> บางตัวโยกเลย ตกใจเลยขนาดนั้นไอ้สัตว์พี่เรือเขย่าเลยอะ สะดุ้งมันไปเจอผีเลยเพื่อน จิตใจเรายังไม่มั่นคง
ไอ้เหี้ย
โอ้ยมันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
มันหล่นแล้วนะไอ้เจ้า
ไอ้เหี้ยเครื่องมันค้างเฉยเลย ไอ้
มึงดึงค้างไว้เหรอ
เออ
โอ้ดูให้ดีก่อนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยลืมปิด ไอ้สัส ฟามโทษไอ้เหี้ยลืม อันนึง
สวายชุ่มๆเดี๋ยวมึงเจอกูเฮ้ยนี่นี่เอาวะ จอดเรืออัดเลยอุ้ยนี่ไงขึ้นกันเต็มเลย แผนแรกไม่แดกเจอแผนสองกูขึ้นดีนักดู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  ดูดูดูโอ้ยอี ปล่อยไปยังไงก็แดกดูดิ เอาเบรดมาดิเอาเบรด เบรด มึงเจอเบรดกูมึงเจอเบรดกู
กินได้เลยเนี่ย
เบรด
ถ้าแม่งฉลาดนะ
ได้เวลา ต้องเปิดเบรกก่อนทีละ
เปิดไปก่อน
ไอ้บาร์รอด้วยดิ
กินบ่อย
ไม่รอกูเลยสัตว์
เฮ้ยปั๊ม
อยู่เหรออยู่วะ ไม่อยู่อยู่เหรออยู่วะ เฮ้ยมึงลากมันอุ้ย เหี้ยกู เหี้ยกู ไอ้บาส
นาตุ้มกูได้ใช้แล้วอะ
ข้าวมึงหกไอ้สัตว์
เอ้า นาตุ้ม นาตุ้ม อุ้ยอุ้ยดูดู
ไอ้โด เหี้ยเต็มหน้ากูเลย
โอ้ นาตุ้มกูใครไปออกอีกชั้นแล้ว
เต็มหน้ากูเลยเหี้ย
จะพังวอนะตุ้ม แดกแล้วมึงปลาของมึงอะ
ใช่เหรอ
เออ
ดูไง
นั่นนะดึงไปแล้วเห็นไหม
ไม่กูจับสปูนอยู่
เอาใช่เหรอ
เรื่อยไปเรื่อยจับไปเรื่อย
ตุ้มของจริงว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหักไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เจอไงเจอตะขอหกโอเข้าไป
ไม่มีหลุด
ให้มันตกอะไรเนี่ย ให้มันตกอะไรอือโอ้ยเหี้ยไม่มาตกชะโดนะ เออสถานการณ์ตอนนี้ก็คือหมดหนทางแล้วครับ จะตี สวายแล้วกู จอดเรือตีสวายเลยฮะ
เรียบร้อย เหมือนปลาแดกแล้วป่ะปา
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอก เพราะสายไม่ไปกับน้ำ ถ้าไปมันต้องพรึก เชื่อดิ สักลิก สักลิก ก็มันเริ่มเลยเฮีย อารมณ์เหมือน
ผลปีศาจป่ะเนี่ยเฮีย
ทิชชู่อะ ทิชชู่เปียกอะ เฮียมูดไหนวะเนี่ย มูดไหนวะ อารมณ์ไหนวะเนี่ย มาตกสวายกัน ไปอันนี้ย้ายที่แล้วอ่ะ ครับ ขอสักสามสี่ตัวแล้วกลับแล้ว
ไม่เอาอะไรแล้วเฮีย
ไม่เอาเยอะแล้วตอนนี้
เสียสุขภาพจิต
เออเดี๋ยวสุภาพจิตชิบหายเลยจะโดนนะปล่อยให้ไหล ไป เฮ้ยเอ้ยเอาละ อุ้ยมันตึกมันตึก มันตึกตึก
คุณดูสายวิ่งดิ
ว้าเขย่าเขย่าเขย่ากัน
ออกไปแล้ว
เขย่ากันเขย่าเขย่ากันเดี๋ยวมึงก็ยังไม่ได้มึงเขย่าทิ้งกัน กูกูลอยอ่ะมึงก็ลอย ลอยนิดหน่อย
ไปอีกแล้วกู
บาจ้า น้ำเปล่า ว่าน้ำ ครับ
ตามเรือหัน
ไม่เบรกกูไม่เลย
ตามตามเรือหันเรือหันเรือหัน
อืม
เรือหันแล้ว
เฮ้ย
หันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียจะเข้าต่อ เข้าต่อ เข้าต่อ ชาโดนชามันโดนมันโดน โดน
อืมเอามา
ปีสาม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  ปีสอง ล้างล้างล้าง ซ้อมไว้ซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ ไปโดนไซไซบอส มึงไม่ต้องมึงไม่ต้องหือไม่ต้องหือมันนี่ เหี้ย
เดี๋ยวหมุนแล้ว
แรงดีจัด อ๋อติดสายไฟไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วพากูไปชมแล้วชมเที่ยวแล้ว อือฮ่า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 ไอ้กู ไม่ควรนะไม่ควรเอามาได้อย่างงี้วะ นอกจากพังคันจะหักไอ้สัสเนาะ ครับ โคตรบาปเลยเรา
ตกปลาไม่มีคำว่าได้บุญเพื่อน
<laughs> เยี่ยมเมื่อยวะ
ตกปลาไม่มีคำว่าได้บุญ
รู้สึกว่าเริ่มไม่อยากเล่นแล้ว <laughs> สงสารขั้นกับลอกกู
เออ
ไอ้เหี้ย
กูเลยว่ากูกี้กูเลยบอกว่าโหเหี้ย สงสารได้ว่าวะ เข้าใจอารมณ์กูยัง
สงสารคันกูสงสารลอกกูชิบหายเลยเหี้ย
พอเข้าใจอารมณ์กูนะเพื่อน
กูเข้าใจแล้ว
โอ้ลอกลอกกูไปเหี้ยอัศวาไปที สาดเสียงกบเลยอ่ะ
จะมจะมรณะเหรอ
เออ
เจอสว่างไปตัวเดียวมรณะเลย
โอ้โหเหี้ยขึ้นมือจัดอ่ะ
ไม่น่าเล่นเลยพังเหี้ย อยากตกสวายแต่กลัวลอกพังสงสารลอกไอ้เหี้ย
พอได้แล้ว
มึงปั่นมึงปั่นเหยื่อยางกูจะตายแล้วไอ้เหี้ยก็ปั่นเหยื่อสิบห้ากรัมกูจะตายหายอยู่แล้วเหี้ยมึงใส่เนว
วันนี้ไม่เจอเหี้ยต่อเหี้ยอะไรก็ไม่ไหน
เหี้ยมึงเอามาอันสวายไอ้สัส
พอได้แล้ว
พอได้แล้ว ไอ้เหี้ยคลิปนี้ก็ตั้งชื่อว่าอะไรเดี๋ยวเนี่ย เอาไปใส่ในวันว่างๆเหรอ หนีปัญหาเอาไปใส่ในวันว่างๆ อะไรมาขี้อ่ะ
ยกแบตแม่งหนัก
แดงไม่เอาอะไรเลยวันนี้ แดงไม่หมาเลยว่ะ นำไปเลย ก็สำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้ครับผมไม่มีอะไรแล้วฮะ เยอะสวายคนละสองสามตัว คือ <laughs> ไอ้บ้ามึงอย่ายิ้มดิไอ้โบ้ไปไหนวะ กูมาทวงไอ้โบ้ตอนเช้า
พอก่อนไอ้โบ้
พอก่อน เลิกกันก่อน โอเคคลิปหน้าเจอกัน